ทายชื่อนักเตะฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่
คนแรกนะครับ เล่นกองกลางในทีมชาติ
บรูโน่ เฟอร์นันเดส
ผิดครับเป็นนักเตะลิเวอร์พูล
เฮนเดอร์สัน
จอร์แดนฮาเดอร์สัน
ไม่ใช่ ใส่รองเท้าอาดิดาส
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
ถูกต้อ
โอ้โห
งเป็นผู้รักษาประตู
จอร์แดนพิกฟอร์ด
ผิดครับขึ้นแท่นตำนานสโมสรและทีมชาติ
โอ้ชัดเจนเลยพี่คนเดียวนะตอนเนี้ย
เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์
สามสิบแปดปี
นอยเออร์
ถูกต้องเป็นกัปตันทีมชาติ
คริสติโนโรนัลโด
ผิดครับอายุเกินสามสิบ
แฮร์รี่เคน
ผิดครับอยู่กองหลัง
อ้อ
เฟอร์จิล ฟันไดค์
เฟอร์กิลมาได้เป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เอ้
ง
ย
ถูกต้อง ตำแหน่งปีกคนนี้
บุกโยซาก้า
ผิดครับคนนี้นะครับอายุไม่เกินยี่สิบ
ยอมยอมยอม
เป็นนักเตะบาร์เซโลนา
โอ้โห
โอ้โหอ๋อ
ลามินยามาล
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หมดแล้วอ่ะโอ้โห